เงินทองก็หาใช้ยากด้วย
มึงจะซีเรียสอะไรวะ เป็นตำรวจเนี่ยเหนื่อยงานไม่เท่าไหร่นะเว้ยแต่เหนื่อยใจเนี่ยสำคัญนะ
อะไรอ่ะ
มันหลายอย่างอะว่ากระเหว่าเข้ามามันแปลกๆนะ
ก็นั่นนะสิ
มึงเดี๋ยวๆมึงเป็นใครเนี่ยน้องกูน่ะ
อ้าวน้องแกดิ
นั่ง นั่งล่าง มีสิทธิ์อะไรมานั่งบน
ไอเราพี่น้องกัน
แล้วหมวกเฮียอะไรโหดขนาดเนี้ยฮะมึงไปหมวกเด็กมาปะน่ะ
อากาศหนาว โอ้เด็กที่ไหนเนี่ยหมวกประจำตำแหน่ง
มึงมีความคิดเห็นว่ายังไง
กูว่ากูไม่โอเคว่ะจริงๆว่ะว่าไอ้กระเหว่าเนี่ยแปลกๆสัญชาตญาณโจรอ่ะยังไงมันก็โจร
นี่คนดีสองคนนี้โดนไล่ออกไปในเมืองแล้วนะ
ผมไม่ไว้ใจ
ขุนขุนมนตรีกับขุนหาร
เออ
โดนไล่ออกไปแล้วอ่ะ เพราะใครอ่ะนี่ว่าวมันโธ่ทำไมกูจะไม่รู้
ละเรื่อง
คนอย่างมันนะมันน่าคบที่ไหน คนอย่างมันมันน่าคบเหรอ
สวัสดีครับ
มึงหวัดดีกูทำไม มึงอยู่กับกูทุกวันจะถีบหงายท้อง คนอย่างอีวาวนะมันสะกิดทำเฮียอะไรล่ะ มันไม่น่าคบ อะไรยิ่งยงเหรอ
ใช่
มันน่าคบเหรออีวาวอะฮะโธ่มันไม่น่าคบหรอก ใครจะคบก็คบ กู กูก็ต้องคบกับเขาเหมือนกันแหละ
เออ
มึงว่าใคร
เปล่าครับ คนละว่าวอันนั้นว่าวลูกว่าวลูกตะแววครับ
เดี๋ยวเถอะนะพวกมึงนะ
ครับอันนั้นว่าวกลางวานครับลิเกสิงห์บุรีรู้จักกัน
มึงก็ไปเรื่อยปุยเนี่ย
ลิเก
ไอ้นี่วาว
ลิเกอะไรไม่รู้ชื่อว่าวกลางวันกูงงมาก
วาวกลางวัน
ร้องทีเขาเสียงขาดหมด
ไอ้ราตรีศรีประภัย
ครับ
กูมีงานให้มึงทำ
งานอะไรครับเหนื่อยเปล่า
มึงนี่เหนื่อยไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้เป็นเบาหวานครับ
อีเวนนี่ กูมีงานให้มึงทำ มึง แอบลักลอบเข้าไปในห้องของอีพิมพ์ใจ แล้วมึงแกล้งไปนอนเคียงคู่ ทำได้ไหม
โอ้ย มันจะมันจะดีเลยครับ
ส่วนมึง ไปตามเจ้าพี่กูมา
ชื่ออะไรอ่ะ
วัฒนา
วัฒนามีงานเปล่าที่นู่น
ควายนะวัฒนานันท์
คนละวัดคนละวัด
องค์กษัตริย์วัฒนา
อ่า
มึงไปตามมา แล้วมึง นอนเคียงคู่กับอีพิมพ์ใจ ให้ดูว่าเป็นการมีชู้
องค์หญิง
และมึงเป็นอะไร
มึงคิดอะไรอยู่นะ
พี่อย่าทำนะผมทำไม่ได้อย่าทำนะ
ทำไม
เรื่องแบบนี้
ไอ้ลาตรีกูเป็นพี่มึง กูอาบน้ำร้อนมาก่อนผิดชอบชั่วดีกูรู้เว้ย
สุดยอดเลยพี่
ถึงเราจะเป็นตำรวจปลอม เราก็ไม่ต้องไปใส่ร้ายใคร
มันต้องเป็นอย่างนี้พี่
ผมไม่ไปครับ
อยากกลัวมันนานนะ
ทำไม ทำไมมึงไม่ไป
เขาเป็นเจ้าแล้วผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
อ้า ถ้ามึงไม่ทำ ถ้าไม่งั้นกูจะบอกเจ้าพี่ ว่ามึงแอบดูกูอาบน้ำมึงแอบดูนมกูด้วย
อ้าว
ทำไมมึงไม่ทำไอ้สัตว์มึงเถียงองค์หญิงเขาเหรอฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้
เขาให้ มึงก็ทำ
ก็มันมันมันใช่
ไม่ต้องพูด มึงจะเถียงกูตอบกูเป็นพี่มึง
แต่เราเป็นทหารเนี่ยมันทำอย่างนั้น
ไม่ต้องพูด กูบอกแล้วใช่ไหม กูบอกแล้วว่ามึงอย่าพูด เขาจ้างเขาสั่ง เขาเป็นใครองค์หญิงเข้าใจไหม
อ้าว
ไม่ต้องพูด
กูยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อโอ้ยลิ้นติดติดตีนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเข็มมากเลยตีมึงอะ
มึงไปเลยสองคน
เออเอา
เดี๋ยวถ้ามึงทำสำเร็จ
เอา
กูจะเลื่อนขั้นให้พวกมึง
องค์หญิงพูดจริงเหรอ
อ่ะ
โอ้ย
พระเจ้าค่ะ
มาขนาดนี้เหลือเป็นเรื่องเป็นราว
เอาไว้
ครับ
ไป
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวกูดูต้นทางให้
ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ไว้ใจไม่ได้ แผนการนี้ต้องสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จ ฉันจะอยู่ในนี้ไม่ได้เพราะไอ้พวกนี้มันรู้ความลับของฉัน ผัวของฉัน ต้องปลอดภัย แล้วต้องมีชีวิตรอดออกมาจากคุก ตามไปดูมันก่อน
แผนการ.